เรามาดูการทำงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกันบ้างค่ะ ล่าสุดนี้สามารถจับผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวไนจีเรียค่ะ มีความผิดหลายกระทงเลยนะคะตั้งแต่ในเรื่องของการที่ยังอยู่ในเรื่องของอยู่ในราชอาณาจักรที่เกินกำหนดด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการข่มขืนกระทำชำเราบุตรนะคะ อายุ 13 ปีค่ะ แล้วก็ตำรวจเนี่ยสามารถจับตัวได้แล้วนะคะ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ได้มีการแถลงข่าวนะคะว่าทางตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง 3 ค่ะ ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดปทุมธานี ได้มีการประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นิมิตรใหม่ว่านายเอ็มมานูเอลบุคคลสัญชาติไนจีเรียอายุ 50 ปี เป็นบุคคลต่างด้าวที่ลักลอบอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุ 13 ปี ซึ่งเป็นบุตรสาวของตนเอง แล้วก็มีหมายจับของศาลอาญาลงเอาไว้วันที่ 29 มิถุนายน ในปีนี้เลยก็คือ 63 ในความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาของตนเอง โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม หรือเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดานของตนเองค่ะ ทีนี้แล้วนายเอ็มมานูเอลเนี่ยได้ก่อเหตุดังกล่าวแล้วก็หลบหนีอยู่ในประเทศไทยมาต่อเนื่องเลยนะคะพฤติการก็คือบอกว่าเอ็มมานูเอลได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี 61 แล้วประมาณช่วง 10 สิงหาคม ตอนนั้นอ้างเหตุว่ามีคู่สมรสเป็นหญิงไทย แล้วก็มีการอุปการะบุตรจำนวน 2 คน ทีนี้ ภรรยาของ นายเอ็มมานูเอลเนี่ยนามสมมุตินางไก่นะคะ นางไก่เนี่ยเขาถูกจับกุมในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด ก็เลยทำให้ลูก2คนของนางไก่ต้องอยู่กับนายเอ็มมานูเอล มีเด็กหญิงที่ถูกกระทำชำเราเนี่ยนะคะ อายุ 13 ปี แล้วก็เด็กชายอายุ 11 ปี ทีนี้ในช่วงไทม์ไลน์ที่ทำการกระทำชำเราเด็กก็คือเมษาถึงพฤษภาคมของปี 63 นายเอ็มมานูเอลเนี่ยเขามีการ ข่มขืนกระทำชำเราเด็ก โดยอาศัยช่วงเวลากลางคืนที่เด็กชายเนี่ยลูกชายหลับแล้วก็ทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆจนลูกสาวทนไม่ไหว แอบส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน แล้วก็หลบหนีมาร้องทุกข์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นิมิตรใหม่ได้ในที่สุด ก็เลยสามารถจับกุมนายเอ็มมานูเอลได้นั่นเองนะคะ
ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าก่อนเกิดเหตุคดีนี้นะครับ ก็คือนายเอ็มมานูเอล ซิเดนมาซันเดย์นะครับ หรือชื่อเล่นว่าจิมมี่อายุ 50 ปีนะครับ เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว วีซ่าที่เข้ามาครั้งแรกคือเพื่อประกอบธุรกิจนะครับ ต่อมาได้แต่งงานกับหญิงไทยนะครับ จนมีบุตรด้วยกัน 2 คนก็คือ ลูกสาวอายุ 13 ขวบนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ กับบุตรชายอีกคนหนึ่งอายุ 11 ขวบครับ ต่อมาครอบครัวประสบปัญหา ภรรยาถูกจับกุมอยู่ติดอยู่ที่เรือนจำนะครับ เป็นเหตุให้ ทาง ผู้ต้องหานะครับดูแลบุตรทั้งสองคนเพียงลำพังนะครับ ประกอบกับเกิดภาวะเศรษฐกิจไม่มีเงินสำหรับการยังชีพนะครับทำให้เด็กทั้งสองคนก็ไม่ได้เรียนต่อ โดย ลูกสาวนะครับก็ได้ติดต่อพูดคุยกับทางน้าซึ่งเป็นเพื่อนของแม่ ขอความช่วยเหลือนะครับให้ หาโรงเรียนให้พวกเขาได้สามารถเข้าเรียนต่อได้นะครับ ก็เลยเกิดความสนิทสนมใกล้ชิดกันนะครับ ต่อมานะครับ ได้รับข้อความจากลูกสาวซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีนี้นะครับว่าทางพ่อของตนเองเนี่ยได้ทำการข่มขืน กระทำชำเราประมาณ8ครั้ง ซึ่งถ้าไม่ยินยอมเนี่ย จะถูกทำร้ายร่างกาย เด็กมีความเครียด และวิตกกังวลต่อมาทางน้าเนี่ยได้ ทำการติดต่อพูดคุยจนกระทั่งสามารถนำตัวเด็กออกมาจาก ผู้ต้องหาในคดีนี้ได้นำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีที่สน.นิมิตรใหม่นะครับซึ่งในห้วงต้นเนี่ย ต้องยอมรับว่าการดำเนินคดีนี้เนี่ย